อยู่ที่เดอะมอลล์ นี่ไง มาเล่น
เนี่ยสลับกล้องดูทางเหรอ
สลับไม่ได้
นะ
ไม่ได้เนี่ยไม่มีตัวพีค
อ๋อเหรอ
ใช่ But you got my heart and turning you away. Keep turning the toss and turning you away. โอ้ยน้ำขี้หยดใส่ ป้ามันเห็นในแว่นด้วย
นี่อะไรอ่ะ เออสะท้อนอ่ะ นี่คุณกำลังจะไปไหนครับคุณพิรานี
ไปบ้านนี่ค่ะ หรือจะให้นอนข้างถนนนะ
ก็แล้วแต่คุณจะเลือกอะครับ
จ้า มี นะมาดู จ้ามาดูมาส่ง จ้ามาดูโซ
ไปทางไหนครับเนี่ย
โอ้ยตรงไปสิ ตรงไป
ตรงนะ
จะกลับทางต่อขี้หมาด้วยนะ
อ้าวเหรอ ไม่ไปทางเมื่อกี้มันจะใกล้กว่านะ
ไม่เอาไม่ชอบ มีสายคล้องก็เลยไม่กลัวโทรศัพท์ตก
ถ้าตกไปพักอ่ะ
จับไว้อยู่
ถ้าเกิดพลาดล่ะ
ก็มีสายอันนี้รองรับไว้ไง
นั่นนะ
สะพายอยู่ในคอด้วย
มีสิทธิ์ที่กระหลุดนะ
มีแต่ว่าจับไว้แน่นเพราะว่ารักโทรศัพท์อันนี้มาก
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
รักโทรศัพท์มากกว่ารักคุณพ่ออีกเหรอ
ไม่ก็รักก็พอๆกัน
เอ้ยพอๆกัน นี่ตกลงป้ามีค่าแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยนะ
ไม่รักป๊ามากกว่านิดหนึ่งมั้ง
หนึ่งนี่ก็โทรศัพท์สองเครื่องก็มากกว่าป้าแล้วมั้ง
ไม่มันต้อง 1,000 ล้านเครื่องถึงจะพอเท่าป๊า
เราเห็นไล่ให้ไปนอนนอกห้อง
ก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวบ้างป้าไม่ใช่มัวแต่อยู่กับป๊า เด็กป.4 นะไม่ได้เด็กอนุบาล
ว่ามันโตแล้วก็ออกไปก็ต้อง
เด็กป .4
อย่างนี้ก็ต้องอาบน้ำอะไรเองหมดแล้วนะ
ก็อาบหมดแล้ว
อาบได้ได้ ไว้นี่ถึงไหนเนี่ยดูดิ
ถึงตลาดพลู
หงาย ไปดูดิให้เห็นป้ายเนี่ย ป้ายเนี่ย ว่าตลาดพลูจริงเปล่าชูดิ
ถึงตลาดพลู
โอ้
จะตรงไปนะไม่เลี้ยวนะ
ทำไมอ่ะ
เบื่อทางนั้นแล้ว
เอ้าจะได้ผ่าน อยู่นี้ไง
ไม่เอาเบื่อแล้วเมื่อวานเพิ่งไป
ถ้าเกิดเจอผ่านบ้านดิโต้ด้วยนะ
ไม่เอาไม่อยากไปเจอลิตโต้ลิต้า
ให้เจอน้องลูกนัดยัง
เจอแล้วเมื่อวาน ลูกนัดขอพาลาเหรอพี่ลูกนัดขอพาลา
นัดปาลาฉายาเขา
ต้องเป็นของคู่กันใช่ไหม
ใช่
ติดไฟแดงเหรอหรือไม่ติด
ไม่ติด
อ๋อของเราไม่ติดเหรอแต่ทางนั้นติดเหรอ
นี่เลี้ยวเข้าถนนอะไรแล้วเนี่ย
ถนนลีโอ
วุฒากาศเปล่า
คิดว่าถนนลีโอ
ใช่วัดอากาศเปล่า
วุฒากาศนั่นแหละ
เดี๋ยวแล้วตัดขึ้นตัดใหม่เลยไหม
ไม่จะไปทางต่อขี้หมา
อ๋อ
หรือจะไปทางบ่อเต่าก็ได้
อ๋อ เข้าซอยวัดหนังเหรอ
ใช่
นี่จะอัดถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่
ก็ดีนะเก๋ก็ได้
รู้ว่ากี่นาทีตอนนี้6 นาทีแล้ว
ได้ลง ยูทูบอ่ะ
ลง TikTok หรือ YouTube ดิ
โอ้ TikTok ยาวไปมั้ง
เออ YouTube ใช่ไหม ป้าลง YouTube ใช่ไหม
ยูทูบดีกว่า YouTube ของ Kibkae อะ
เพื่อนกันไม่ว่านานเท่าไร
กิ๊บเก๋อะไรนะช่องอะไรนะ YouTube
ก็เพื่อนกัน Kibkae2012
อ๋อให้ติดตามได้ไหมติดตามเพจัได้ไหม
เพื่อนก น ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน
อ๋อติดไฟแดงทำไงอ่ะ
ไปทางนี้ไงที่
เอ้ยทำไม
เคล็ดลับเราอ่ะ
ทำไมฉลาดเงี้ย
ก็มีสมองนะไม่ได้โง่เหมือนควาย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเห็นอะไรเนี่ยเส้นๆน่ะ
เห็นไฟ
เฮ้ยมันดัดเฮ้ยโหดาดฟ้าติดไฟด้วย
เพื่อนกัน
โอ้ดูเด็ดสวยนะ
ไม่ว่านะ
มองเหลี่ยมนี้นี่สุดยอด
Happy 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 ลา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  Happy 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 อ่ะลำซ้ำซ้ำอ่ะลำซ้ำซ้ำกุดิกุดิกุดิลำซ้ำซ้ำอ่ะลำซ้ำซ้ำตอนนี้ถึงรถไฟฟ้าวุฒากาศแล้ว7 นาทีแล้ว เพื่อน
เออได้ดีรู้นะว่าจากเดอะมอลล์มาบ้านเราใช้เวลากี่นาทีนะ
ไม่ว่านะ 7 นาทีแล้ว เพื่อนกัน พอเธอหลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม จะมาเล่าประสบการณ์ตอนป.3 กัน ตอนนี้อยู่ป.3/4 เลขที่31ก็คือเราเรียน
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
มีครูประจำชั้น
ต้องบอกวันเดือนปีด้วย
เฮ้ยเขาว่า ก็คือประสบการณ์ ตอนป.3 ห้อง4ตอนนี้อยู่3/4เลขที่31ก็คือ
ชื่ออะไรอ่ะ
มีเฮ้ยป้าลูกกำลังจะเล่าอย่ามาขาดได้ป่ะ
อ่ะได้ เฮ้ยนี่จุ่มร้านประจำเหรอ
น่ะ เฮ้ยลูกก็ไม่เล่าแล้ว
อ่าโอเคไม่พูดแล้ว
ก็คือเรามีครูประจำชั้นชื่อว่ามิสุนิสาบุญชู ตอนนั้นน่ะเขาเป็นทอมน่ะ แล้วเขาสอนวิชาพละสุขศึกษา แค่นั้นแหละแล้วเราเรียนพละกับเขาใช่ป่ะแล้วแสงแดด มันส่องมาที่กางเกงในมิสุนิสาแล้วคือเห็นร่องรอยด้วยอ่ะ ก็
ร่องรอยอะไร
ร่องรอยกางเกงใน
เอ๊ะแล้วทำไมจะไปดูของมิตรเขาทำไม
ก็ต้องดูทางร่างกายไง สามิตเขาสาธิตอะไรอยู่ไง เพราะว่าเขาสอบเก่งมาก
โอ้ย เหรอวิชาอะไรอ่ะ
พละกับสุขศึกษา วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่ 7
วันนี้วันที่
มกรา
<laughs> วันนี้วันที่7วัน7
67
มกราคม 2567วันที่7 เดือน 1 2567
เฮ้ยเรากำลังจะเลี้ยวเข้าซอยไหนเนี่ย
2024ปะ
อ่าใช่
คิดว่าเร็วมากเลยนะเนี่ย
เราจะเลี้ยวเข้าซอยไหนละ
ซอยวัดหนัง อยู
แล้วเราจะผ่านอะไรบ้าง
่โรงเรียนวัดนางนอง โรงเรียนอนุบาลวัดนางนอง ผ่านเซเว่น
เฮ้ยถ้าลงไปแล้วเราจะผ่านซอยอะไรนะ
อะไร อะไร
ลงสะพานไปเลี้ยวเราจะผ่านซอยอะไร
ตอกขี้หมา
บ้านใครอ่ะ
บ้านลุงโกโก้เพื่อนป๋า
อ๋อ นี่ไงวัดหนังอ่ะให้ดูหน่อย
เขาอาจจะมาที่นี่อาจอยู่ตรงนี้คนละเวลาเขาอาจจะเหมือนเข้ามาหลังจากที่ฉัน
ที่นี่ เจอ
หันหลังเดินออกไป ถ้าฉันอยู่ตรงนี้ให้นานกว่าที่เคยมา ใช้เวลามองหา ให้นานกว่าที่เคยใช้
นานกว่าที่
เดินให้ช้าลง กว่านี้
กว่า
ในทุกที่ที่เคยไป มันจะเป็นไปได้ไหม ที่จะได้พบใคร
เฮ้ยเด็กเขามีไฟแป๊บๆด้วยอ่ะ
คนนั้น
ผ่านบออะไรนะ
บ่อเต่า
เจอพี่รองนะ ไม่ใช่พี่รอง
เจอพี่รองเพื่อนป๋ายกมือทักทายเลย
พี่ฉายาคือพี่รองอะไร
บ่อเต่าพี่รองบ่อเต่า ก็คือมีประสบการณ์เมื่อวานใช่ปะวันศุกร์อะวันศุกร์ ที่แล้วเลย วันนี้วันอาทิตย์เนาะวันศุกร์ที่แล้วอะ คือกับเพื่อนใช่ปะ เราคือแม่เขาแบบเอาเปรียบมากอยากจะแบบนี้เลยอะแบบ คือแบบ ถ้าสมมุติได้แบบเนี้ยเขาใช่ปะสะใจมากแม่ แต่ขอไม่บอกชื่อเขานะเขาชื่อม้ายูนิคอร์นอะ ที่เลขอีกอย่างก็คือโพโพอ่ะโพโพโพนี่นี่นี่อ่ะโพโพนี่นี่นี่อ่ะ แต่
นี่เขาอุตส่าห์มาส่งที่บ้านน่ะ
เขาไม่ได้มาส่งถึงบ้านเขามาแค่หมู่บ้านแล้ว
ขอบขอบคุณสักคำยังไม่มีแล้วยัง
เฮ้ยเราก็เดินกลับบ้านเองเลย
เนี่ยเด็กก็เป็นอย่างเงี้ยก็หัวร้อนอย่างนี้แหละ อย่างเงี้ยก็ยกล้อกลางสะพาน
เดี๋ยวก็ตกคลองหรอก
พ่อลูกเนี่ย ตกก็ไม่ตกคนเดียวนี่
เนี่ยคือแบบอยากจะแบบ ดีนะที่เรียนมวยไทยมาเป็นครูศิษย์ครูสมชายนักบาลีชื่อครูมัดอ่ะแบบ เดี๋ยววันจันทร์นี้ ก็รอได้เลยนะเดี๋ยวจะไปเรียนกับครูสมชายนักบาลีหมัดด้วย เป็นทหารเรือมาด้วย ลบจุดนั่นนั่นนั่นดับดบดับดบด้วยนะ ถึงบ้านตอนนี้ 13 นาทีถึงบ้านจากเดอะมอลล์ท่าพระไลท์สโตน
มีไฟแวบๆเนี่ย
นี่ไง
ฉายบ้านดูก่อนอย่าเพิ่งปิดนะเอาไปเปิดตู้ก่อนอย่าเพิ่งปิด
เอ้ยกางเกงไหนเข้าตูด
ต้องบินอีก
ฟ้าจะลง TikTok หรือ YouTube อ่ะ
คุณเพื่อ TikTok มันยาวไป
ไม่ TikTok ลงได้ปะ โอ๊ยน้ำอะไรหยดเนี่ย
ติดเช็คไม่อยู่ในรถอะ
น่ะอุ๊ยหัว
น้ำแอร์น้ำแอร์ลูก
น้ำแอร์หยดใส่หัวอยู่ได้เฮ้ย
ไปดูก่อนว่า
ตกกระใจ
ไปขับรถออกข้างนอก จะไม่ถึงบ้าน ไป ออกไปข้างนอกดู
ตอนนี้เราก็ได้อยู่
หรือจะสำรวจที่ก่อนนะ
ไม่เอา ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท PR นะคะ นี่เลย
บริษัททำเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
พิมพ์งานนะคะมีจ้างโอเคโบโบมาพิมพ์กับเราด้วยนะคะนี่เลย
ดูงานนะให้ดูงานนะ
ให้ดูงานได้เลยนะคะ
ไลฟ์จนขึ้นไปถึงที่ห้องเลยนะค่อย
ได้นี่นะคะเครื่องพิมพ์
ไป
กลับมาแล้ว
กินอิ่มไหมคะ
อิ่ม
ดีดีกินอะไรมาลูก
กิน ฟูจิ
ดีดีดีเลย
ได้ทำชมพู่ไว้ไหม
เมื่อวานยังไม่ได้ทำ
แล้วมีน้ำมะพร้าวในตู้เย็นกินได้ไหม
ได้ได้
ใครซื้ออ่ะ
ไม่รู้อะแต่ของบ้านเรากินได้หมดแหละ
โอเค จากบ้านเรามาจากเดอะมอลล์ท่าผาไลท์สโตนประมาณ13 นาที นะคะไม่รู้กี่วิ 13-14 นาทีนั่นแหละค่ะ น้ำมะพร้าวนี้น่ากินมากเลงมาหลายวันแล้ว ถึงเวลาเข้าห้องของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยทำการบ้านละกันเนาะ นี่น้ำมากินน้ำเพื่ออยากกินมานานแล้ว ถอดแว่น ไม่เอา ถอดแว่นดีกว่า ก็มันแตกมากเลย เจาะได้ปะ ถ้าเจาะมันระเบิดนี่คือฮาเลยนะไปเอากรรไกรก่อน กรรไกรไปไหนอะ ทำไมมันจับอะไรมันเหนียวอ่ะ มันเหนียว โอ้โหกินมะพร้าว เต็มคาราเบลมากเลยเนาะ มันรั่วปะ นี่เลย เราจะมาเจาะกันนะ อุ๊ย มันขาดปะ มันขาด
หญิงทำการบ้านเลย
น่าแต่คือแบบมันเจาะแล้วไม่ขาดไง
ไหนอะฉีกให้
นี่ไม่ใช่น้ำ นี่ไม่ใช่น้ำมะพร้าว น้ำอะไรสักอย่างนั่นแหละ แต่ไม่ใช่น้ำมะพร้าว น้ำลำไยเหรอ
เอาหลอดจิ้มเลย
น้ำลำไยหรือน้ำเงาะนั่นแหละน่าจะเป็นน้ำลำไยอะ ลำไยหวานมาก อือหือ ป๊าปิดคลิปให้หน่อย